โอ้ มืดมาอย่างแรงเลยนะครับพี่น้อง ตกไหมตกไหม มาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะตกไม่ตกนะครับมาลุ้นด้วยกันนะครับ โอ้โหดูท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งท้องฟ้าเบิ่งท้องฟ้า เบิ่ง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  ตกบ่นอตกบ่นอมาลุ้นมาลุ้น มาลุ้นนำกันเด้อนี่เด้อ ป๊าดมันคือมามืดแท้อันนี้ พี่น้องเอ้ย โอ้มืดตึบเลยบาดนี่ มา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 ลุ้นนำกันมาลุ้นนำกันโอ้นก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  ผู้ดานกบินอยู่เทิงฟ้า โอ้ ตกบ่ตกบ่นี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ มาซอยกันลุ้นมาซอยกันลุ้น อ๋อตุกบาท มืดตึบเลยแท้อันนี้พูดอะเบิ่งท้องฟ้าเบิ่งพูดอะ มืดตึบเลย โอ้พูด พูดอะ อันนั้นเครื่องบินอันนั้นเครื่องบินยังบินอยู่บ่ได้เครื่องบินก็ได้โอ้ย เครื่องบินยังบินอยู่ โอ้ เมฆก็ไหลแห้งแห้งเบิ่งพูดอะ เมฆก็ไหลไหลเร็วไหลเร็วลมแห้งพร้อม ฟังเสียงลมฟังเสียงลม โอ้บ่ต้องลุ้นเลยครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ พูดอะ ข่าวกระจ้ามาเลยบ้านนี้โอ้ย ท้องฟ้าก็มืดตึ๊บฝนมาข่าวก็จะเลยบ้านนี้ทั้งคุณพี่น้องเอ้ย พูดอะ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  โอ้ มาแล้ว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  โอ้ยมาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้อง ฝั่งนี้มืดแห้งครับ เมฆกับก้อนใหญ่ครับพี่น้อง ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ โอ้ยเมฆก้อนใหญ่ครับพี่น้อง ทางนั้นฝนได้อันขาวๆนั้นฝนได้ฝนได้บนในแม่น อันนั้นได้ซื้อได้หันบ่ได้แม่นคอนไฟได้นั่นเมฆไอ้ฝนฝนครับฝนเบิ่ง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 ข้างหลังเบิ่งข้างหลัง โอ้ยลมแห้งแท้พูดอ่ะ โอ้ยเบิ่ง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 หลังเบิ่งหลังคาสีเปิด พี่น้องเอ้ยพูดอ่ะหลังคาเปิดแล้วพูดโอ้หลังคาเปิดแล้วทั้งนั้น พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะหลังคาเปิดหลังคาเปิด หลังคาเปิดเลยนี่พูดอ่ะ โอ้ย เอาพี่น้อง ลมมาแห้ง ลมแห้งจนหลังคาเปิด โอ้ สารเพิ่นดีๆเนาะ อืมอันนั้นไม่ไปอีแล้ววะ ไม่ไปอีแล้วบ่หัน โอ้ยเนาะ